หน่วยผักสดสะอาด กิจกรรมกลุ่มใหญ่ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ คุณครูเมย์มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงาม ทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดี เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคน คุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน ก่อนจะนอนก็คิดถึงวันที่ได้สุขใจวันที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา ลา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  ลา ลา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 
ช่วงวิธีการปลูกผักแบบง่าย ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ก็คือหัวหอมนะคะ แล้วก็จะมีตะกร้าขนมจีนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้อง เอาเปลือกของหัวหอมออกนะคะ เอาออกทุกลูกเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเมื่อปอกเปลือกเสร็จนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
และนี่นะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มาทำรู
จากนั้นนะคะ
ตะกร้าขนมจีนของเรานะคะให้มันใหญ่หน่อย
ให้นำตะกร้าขนมจีนนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ตัดด้านล่างของขนมจีน ให้เป็นรูปวงกลมนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็ตัดด้านบนของหัวหอมนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ในตะกร้าค่ะ เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ เราก็คอยดูนะคะ ก็จะได้ต้นหอมนะคะ มาไว้รับประทานค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ สามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการนำมารับประทาน การปลูกผักกินเองจะทำให้ได้ผักที่ปลอดสารเคมี จากยาฆ่าแมลง และยาปราบศัตรูพืช เพราะเรากำจัดหญ้าด้วยการถอน ใส่ปุ๋ย จากมูลสัตว์ หมั่นรดน้ำและพรวนดิน เพื่อให้ผักเจริญเติบโต หรืออาจจะปลูกแบบที่คุณครูให้เด็กๆดูก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัย และก็ไม่มีสารเคมีอันตรายด้วยค่ะเด็กๆ คำศัพท์ plant plant ปลูก